ติกรรมอันตรายต่อเด็กในเกม Roblox จนมันสร้างความไม่พอใจเป็นอย่างมาก แถมนำมาซึ่งคำถามที่ว่า Roblox อยากจะให้เกมของตน
มาหาผลประโยชน์หรือว่ามันหลอกเด็กในเกม Roblox นั่นแหละเพราะว่าเด็กมันเยอะไงครับคุณผู้ชมนะ
คือนอกจากตัวของคนในกลุ่มแล้วเนี่ย
มันก็
ยังรวมไปถึงแอดมินในกลุ่มด้วยนะครับ
ใช่ไหมแพลตฟอร์มตัวเกมเองก็ดี มันแค่คนที่อยู่ข้างในเนี่ยมันบางกลุ่มเนี่ยมันอันตรายเฉยๆแล้วจะปกป้องเด็กอย่างไรใช่ไหมครับ ผมคิดว่ามันก็ต้องช่วยกันทั้งทั้งหมดพ่อแม่ทำยังไงใช่ไหมผมคิดว่า
มันน่าอึดอัดใช่ไหม ที่เห็นเกมที่ตัวเองเล่นมาตั้งนานกลายเป็นแบบนี้
ใช่ รู้สึกทำอะไรไม่ได้
ฉันอยากให้นายตามมาดูอะไรหน่อย อยากตามมาไหม
ได้แหละ
ลองมองลงไปสิ มีการรังแกบูลลี่ การคุกคามทางเพศผ่านโลกออนไลน์ การด่าทอเหยียดหยาม การ grooming เด็ก การหลอกลวง scam และนั่นจะทำให้ทุกคนคิดว่าเป็นเรื่องปกติ ทำให้เกิดพฤติกรรมทำตามโดยเด็กและผู้เล่นอื่นๆ ส่วนคนโดนกระทำกลายเป็นโรคกลัวสังคมออนไลน์ วิตกกังวลคิดมาก และบางรายอาจจะหนักกว่านั้น
แต่นี่มันเป็นหน้าที่ของ Roblox ต้องจัดการ
ก็ถูกของนายที่ Roblox ต้องคอยจัดการปัญหาพวกนี้ แต่ปัญหาพวกนี้เกิดจากอะไร นายต้องลองมองดูอีกครั้ง นายจะเห็นว่าปัญหาพวกนี้เกิดจากผู้เล่นทั้งนั้น ถ้าปัญหาเหล่านี้เกิดขึ้นเรื่อยๆนายก็น่าจะรู้มันจะจบยังไง บางทีมันถึงเวลาที่ใครสักคนต้องเริ่มทำเพื่อไม่ให้มันสายไปกว่านี้
Roblox ควรมาจัดการเรื่องนี้ พวกเราเป็นแค่ผู้เล่น
ก็จริงควรมีใครมาทำแต่ไม่มีใครมาทำ สุดท้ายทุกคนก็บ่นไม่มีใครมาทำ ทั้งที่ทุกคนทำได้ แต่ไม่มีใครทำ ไม่มีคนเริ่ม ปัญหาเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นถ้าทุกคนเริ่มเห็นและทำดีต่อกัน นายไม่อยากจะช่วยเกมที่นายเล่นมาตั้งนานหลายปีหน่อยหรอ สรุปแล้วนายคิดว่าไง
ผมจะเป็นคนเริ่มเอง วันนี้เป็นวันแรกที่ผมจะเริ่มทำความดีโดยการเริ่มต้นที่ map Bloxburg ผมจะทำให้เป็นวันแรกเป็นวันที่ทำได้ง่ายที่สุด โดยการทำอาหารแจกให้กับเพื่อนบ้าน คือเป็นการเริ่มต้นที่ดีสำหรับผมและเป็นการทำความดีที่ทุกคนทำได้ และนั่นเลยเป็นที่มาของทำความดีใน Roblox วันที่หนึ่ง ฉันทำนี่มาให้เธอ
เธออยากได้เงินตอบแทนหรอ
ฉันอยากให้สังคม Roblox ดีขึ้น ได้โปรดเอาไป
โอเค
กินให้อร่อย
ขอบคุณ
วันนี้จะยังเป็นวันที่การทำความดีง่ายๆที่ทุกคนทำได้ในเกม เอ ที พี Neighborhood และนี่คือทำความดีใน Roblox วันที่สองมีคนถูกบูลลี่ต้องไปช่วยแล้ว คุณปลอดภัยแล้ว
เยี่ยมมาก
หลังจากที่ผมได้ลงคลิปวันที่หนึ่งและวันที่สองคนดูเริ่มเยอะขึ้นและคนมีความสนใจพูดคุยกัน แต่จริงๆแล้วคลิปทั้งสองนั้นเป็นคลิปเริ่มต้นให้ผู้ชมเข้าใจได้ง่ายทุกคนทำได้หลังคลิปวันนี้จะเป็นการทำความดีในแบบที่ผมต้องการทำจริงๆสไตล์ของผมในแมปที่ชื่อว่า Rate My Avatar แล้วนี่จึงเป็นคลิปทำความดีใน Roblox วันที่สามสวัสดีมีอะไรให้ช่วยไหม
คุณพอรู้เรื่องไฟฟ้าหรือเปล่า
พอรู้นิดหน่อย
ผมอายุ ยี่สิบห้า อยู่คนเดียวแต่เลขมิเตอร์ไฟฟ้ามันขึ้นสูงมากๆเหมือนคนใช้ไฟฟ้าเกินแต่ผมไม่ได้ใช้อะไรเลย ยกตัวอย่างเดือนนี้ผมต้องจ่าย หนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์
มันอาจจะไฟฟ้ารั่วหรือมีอุปกรณ์บางอย่างที่คุณไม่ได้ใช้ คุณได้เปิดคอมพิวเตอร์ทุกวันทั้งวันหรือเปล่า
ไม่เลยผมอยู่ข้างนอก เก้า ชั่วโมงทั้งวันถึงวันอาทิตย์
เป็นไปได้นะเพราะว่าเพื่อนบ้านอาจจะไม่เห็นนายอยู่บ้าน พวกเขาเลยต่อไฟนายมาใช้เอง
ใช่เลย ผมจะเรียกช่างไฟมาตรวจขอบคุณที่ช่วยเห็นด้วยกับผม ขอให้มีวันที่ที่ดี
ไม่มีปัญหา ทำความดีใน Roblox วันที่สี่ คำเตือนตอนนี้มีการกล่าวถึงเรื่องซึมเศร้าและเรื่องจุดๆๆสวัสดี
สวัสดีผมไมค์และผมรู้สึกเศร้าอย่างมาก
สวัสดีไหม เกิดอะไรขึ้นหรอเพื่อน
ผมคิดที่จะอยากจบชีวิตตัวเองตลอดเวลา พ่อผมชอบตีแม่อยู่เสมอ และก็ผมด้วย มีวันหนึ่งที่ผมสู้กลับ
เกิดอะไรขึ้นต่อ
แต่ผมไม่ได้ตั้งใจเกือบทำให้พ่อผมอาการสาหัสมากและเกือบตาย ตอนนี้พ่อผมอยู่ที่โรงพยาบาล ผมโคตรจะรู้สึกผิดมากๆ
นายอายุเท่าไหร่ถามได้ไหม
สิบหก
นายรู้สึกผิดกับสิ่งที่นายทำลงไปใช่ไหม
ใช่
และรู้สึกเศร้า
ใช่
อย่างแรกที่ผมจะบอกคือถ้านายรู้สึกผิดกับสิ่งที่ตัวเองทำลงไป และเป็นเรื่องที่เลวร้าย แล้วรู้สึกผิดกับตัวเอง นายน่ะยังเป็นคนดีอยู่นะ
ขอบคุณคำพูดที่ดีแบบนั้นนะ
แต่ตอนนี้นายต้องให้อภัยตัวเองได้แล้ว
ผมรู้สึกดีขึ้นมาแล้วเพราะคุณเลย
อย่าคิดที่จะจบชีวิตตัวเองเลย โอเคไหม สัญญากับผมสิ
ได้ ผมสัญญา
ทำสิ่งที่ถูกต้องและดีขึ้น
ได้ครับลาก่อนนะ
ได้สิลาก่อนนะ ทำความดีใน Roblox วันที่ห้า
สวัสดี
สวัสดี
ผมเศร้าเพราะไม่มี Robux ขอ Robux ได้ไหม
ได้สิ
จะให้ผมเท่าไหร่
ไม่เยอะคงสิบ Robux โอเคไหม
ได้ผมเอา
Can I have cheeseburger, please?
ตามผมมาเลย ขอบคุณมากมาก นายจ่ายหนี้ให้ฉัน
ไม่เป็นไรเพื่อน
โย่เพื่อน
ขอ Robux ได้ไหม
พาไปดูบูธของนายหน่อย
ตามผมมา
ขอบใจมาก Phubu
ขอบคุณนะ
ดับบิว
ตั้งหมดแล้ว ทำความดีใน Roblox วันที่หก ครั้งนี้ผมทำบูธรับฟังแบบไม่ตัดสินและให้คำแนะนำอย่างเดียว ปรากฏว่าคนมาเยอะมากๆ จน part นี้ความยาวคลิปยาวกว่าที่ผมตั้งไว้ เลยต้องเพิ่มเป็น part ต่อไป สวัสดี
ฉันคิดมากเรื่องฉันมักไม่ดีพอสำหรับคนอื่นโดยเฉพาะเพื่อนของฉัน
เพื่อนเธอบอกว่าเธอไม่ดีพอหรอ
เพื่อนเก่าคนหนึ่งของฉันบอก
นั้นก็เลยทำให้เธอรู้สึกไม่ดีพอใช่ไหม
ใช่และที่บ้านของฉันพูดใส่บ่อยมาก
คุณน่ะดีพอยิ่งกว่าดีพอสักอีก
แต่ฉันไม่เห็นรู้สึกแบบนั้นเลย มีคนพูดใส่ฉันแบบนี้เยอะมาก
คุณน่ะยังตื่นเช้ามาทำสิ่งที่คุณอยากทำ และตอนนี้คุณก็มาคุยกับผม
ก็ใช่แต่ตอนนี้ฉันรู้สึกอยากยอมแพ้
คุณไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ว่าคุณต้องดีพอสำหรับทุกคน คุณแค่เป็นคุณก็พอแล้ว และดีขึ้นด้วย
ฉันจะพยายามดู
คำพูดมันก็แค่เสียง คุณจะรับมันไว้ไหมก็อยู่ที่คุณ พยายามโฟกัสที่ตัวเอง
ขอบคุณนะฉันจะลองดู ถ้าฉันทำได้
คุณทำได้ ไม่มีท่า คุณทำได้เชื่อมั่นในตัวเอง
ได้แต่ฉันพยายามมาปีหนึ่งแล้ว
เวลามีไว้เพื่อการเติบโต ฉันเชื่อในตัวคุณ ตัวคุณดีพอมากๆสำหรับผม
น่าแปลกใจที่คุณเป็นคนแรกที่พูดแบบนั้นกับฉัน
งั้นคุณก็รับคำพูดผมไว้ ส่วนคำพูดจากคนอื่นๆคิดไว้ว่ามันก็เป็นแค่เสียง
ฉันจะลองดู ขอบคุณนะลาก่อนนะ
ไม่เป็นไรครับขอให้โชคดี ทำความดีใน Roblox วันที่เจ็ด part วันนี้ต่อจากของ part วันที่แล้ว โดยการรับฟังและให้กำลังใจ สวัสดี
สวัสดีพอดีฉันขอเวลาพิมพ์แป๊บหนึ่งได้ไหม
ได้ครับ
เพื่อนสนิทคนหนึ่งของฉันมีความสัมพันธ์กันที่แปลกๆ แบบว่าเธอมักจะทำตัวบงการอยู่เสมอ และถ้าฉันออกเกมตอนที่เธออยากให้ฉันเล่น Roblox กับเธอต่อ เธอจะบล็อกฉัน ฉันกลัวการโดนถูกทิ้งมากๆ
คุณมีเพื่อนคนอื่น หรือเปล่า
เจ็บจี๊ดเลย
ฉันมีเพื่อนเยอะแต่ฉันรักเธอมากๆ และฉันก็ไม่รู้จะทำยังไง
แต่เพื่อนคุณดูไม่รักคุณเลย จากที่คุณพูด คุณแค่เพื่อนของคุณแค่ฝ่ายเดียว
เธอรักนะฉันรู้ว่าเธอรัก บางทีเธออยากให้ฉันอยู่ เพราะว่าเธอรักฉันหรือเปล่า
แต่เธอตัดคุณออกง่ายมากๆเลยนะ ถ้าคุณอยู่แบบนั้นต่อไปมันจะ toxic สำหรับตัวคุณ
ฉันรู้เรื่องนั้นแต่เธอบอกว่าเธอร้องไห้หลังจากที่เธอทิ้งฉันไปเหมือนกัน
คุณได้ถามเธอหรือเปล่า ว่าทำไมเพื่อนคุณถึงทิ้งคุณไป
ไม่เคยถามเลย แต่เธอบอกว่าเธอพยายามจะไม่ทำแบบนั้นเหมือนกัน เพื่อนฉันหลายคนบอกให้ฉันเลิกยุ่งกับเธอแต่คงเจ็บมากๆ
มันจะเจ็บแค่ครั้งเดียว ดีกว่าคุณจะเจ็บไปตลอด
คุณพูดถูกฉันพยายามจะไม่ยุ่งกับเธอสักพัก
ดีใจที่ได้ยินแบบนั้นนะ
ขอบคุณสำหรับคำแนะนำนะ
ไม่เป็นไรครับคุณผู้หญิง
แล้วเจอกันใหม่นะ
ทำความดีใน Roblox วันที่ แปด part วันนี้จะหยุด topic ของบูธแค่ผู้ชายคนนี้ เพราะที่เหลือค่อนข้างออกนอกประเด็น สวัสดีเพื่อน
คือผมมีแม่แค่คนเดียวกับน้องสาวผมช่วงนี้ค่อนข้างลำบาก และก็แม่ของผมก็เครียดมากๆ และผมก็ด้วย
นายเคยทำให้แม่เครียดไหม
ส่วนมากน้องสาวผมทำ แต่มักจะโทษผมตลอด
นายเป็นพี่คนโตมักจะเป็นแบบนี้แหละ
ใช่แต่แม่ผมน่ะ ผมเป็นห่วงแม่มากกว่า มากที่สุดในชีวิตของผม
นายได้คุยกับแม่ทุกวันไหม
ส่วนมากผมไปเที่ยวอยู่ข้างนอก คุณพอมีคำแนะนำอะไรไหมที่จะทำให้แม่ผมรู้สึกดีขึ้น
พยายามหาเวลาคุยกับแม่ทุกคืน บางทีเธออยากจะมีเวลาคุยกับนายบ้าง การคุยกันบางทีอาจจะช่วยแม่นายเครียดน้อยลงก็ได้ ถามเธอว่าเป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไง
ได้เพื่อนฉันจะลองดู
ดีใจที่ได้ยินแบบนั้นนะ เข้มแข็งเข้าไว้
ขอบใจนายมากนะเพื่อน
ทำความดีใน Roblox วันที่ เก้า วันนี้ผมจะเขียนโน้ตให้กำลังใจคนใน map Write a Letter ถึงใครก็ตามที่ได้อ่านสิ่งนี้ ขอให้คุณมีความสุข และเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ไม่ว่าใครจะทำให้คุณรู้สึกแย่หรืออับอายแค่จำไว้ว่าคุณไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาพูด ไม่จำเป็นต้องสนใจคำพูดที่ทำให้คุณรู้สึกแย่ ถ้าในสิ่งที่คุณทำมันดี ทั้งกับตัวเองและทำให้คนอื่นมีความสุข ก็แค่ทำมันต่อไปเลย เฮ้พวก
ไง
ลองอ่านดู
ขอบใจเพื่อน
นี่มันสุดยอด
พยายามเข้านะเพื่อน อย่าหยุดจนกว่ามันจะสำเร็จ
ได้เลยเพื่อน
แล้วเจอกันใหม่ ทำความดีใน Roblox วันที่สิบ เอา donate ไหม
เอาค่ะ
บอกมาสามอย่างที่วันนี้ทำให้รู้สึกดีเดี๋ยว donate ให้
ฉันเล่น Roblox แล้วรู้สึกสบายใจ เป็นเกมที่ทำให้ฉันจากความเหงาเป็นความสุข การที่ฉันได้ซ้ำเสื้อผ้าฉันจะได้ตังตอบแทนมากกว่า ยี่สิบ บาท ฉันได้ทำสิ่งที่อยากทำก็คือล้างจานฉันจะได้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท
ขอบคุณครับผมติดตามพี่อยู่แล้วนะ
วันนี้ทำอะไรบ้างที่ทำให้รู้สึกภูมิใจในตัวเอง
ผมช่วยพ่อทำงาน และก็ล้างจาน
ทำความดีใน Roblox วันที่ สิบเอ็ด วันนี้ผมอยู่ใน map Write a Letter เขียนโน้ตให้กำลังใจคนในเกมและคนดูทางบ้าน อยากให้คุณนะภูมิใจในตัวเองนะ สิ่งเล็กๆที่คุณเริ่มวันนี้วันหนึ่งมันจะกลายเป็นสิ่งยิ่งใหญ่ อย่าเปรียบเทียบตัวเองกับใครทุกคนต่างกัน และคุณเองก็มีเส้นทางของคุณ แค่ค่อยๆก้าวไปเพราะสิ่งเล็กๆที่คุณทำอาจเปลี่ยนชีวิตได้ทั้งของคุณและคนอื่นเช่นกัน เฮ้เพื่อน อ่านนี่
ขอบใจเพื่อน
ผมแฟนตัวยง
ขอบใจนะเพื่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอถ่ายรูป
พี่ถ่ายคลิปอยู่หรอ
ใช่
ผมขอออกช่องพี่ด้วย
อยากทำอะไรในคลิป พาเล่นเกมไหม
ได้
โอเคตามมา พร้อมเดินป่ายัง
พร้อม
โอเค ทำความดีใน Roblox วันที่ สิบสอง ใครอยากมาปรึกษาหรือเล่าเรื่องขอกำลังใจสามารถมาเจอผมได้ map บรรยากาศนะครับ เหนื่อยยัง โอเค ใกล้ถึงแล้ว รู้สึกยังไงบ้างที่ขึ้นมาได้
ดี
วันนี้ทำความสำเร็จได้แล้วหนึ่งอย่าง
ครับ
ภูมิใจเปล่า
ภูมิใจครับ
เยี่ยม เดี๋ยวต้องไปแล้ว ไว้เจอกัน
ครับ
ทำความดีใน Roblox วันที่ สิบสาม วันนี้ผมเปิดบูธให้คนระบายเรื่องที่ตัวเองคิดมากและให้กำลังใจคำแนะนำให้กับผู้ระบายโดยไม่ตัดสิน สวัสดี
อืม เรื่องเงินนะ
ตอนนี้คุณเรียนอยู่หรือว่าทำงานแล้ว
ผมยังเรียนอยู่ประถมอยู่เลย
ผมว่าคุณอย่าเพิ่งคิดมากเรื่องนี้เลย ให้พ่อกับแม่คุณจัดการเรื่องนี้ไปก่อน
แต่ว่าผมจนมาก
นายแค่ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดก็พอ
แต่ผมอยากช่วยพ่อกับแม่มากๆ หรือผมควรจะไปขายของดี
ทุกวันนี้เราสามารถหาเงินได้หลายวิธีเลยนะ ทำ YouTube ทำ TikTok สร้าง map Roblox เงินอยู่ในอากาศ
นายพูดถูก ผมไม่เคยคิดเรื่องนี้มาก่อนเลย นายฉลาดมาก ขอบคุณนะครับ
ไม่เป็นไรครับ หลังจากที่ผมได้ลงคลิปทั้งหมด สิบสาม วันของการทำความดี ผมดีใจมากๆที่มีคนที่ชอบดูและให้กำลังใจผม บางคนมีเรื่องที่อยากปรึกษา ก็มาปรึกษาผมในเกมตอนที่เจอผม ผมยินดีอย่างมากถ้าใครต้องการให้ผมช่วย ผมอยากให้ทุกคนเห็นถึงปัญหาของสังคม Roblox ตอนนี้ ผมคนเดียวไม่สามารถแก้ได้ทั้งหมด ผมจึงอยากพึ่งทุกคนช่วยกันทำให้มันน่าอยู่และน่าเล่นต่อไป แต่ผมจะไม่หยุดทำจะทำจนกว่าสังคมในเกมนั้นดีขึ้นกว่าเดิม